โอ้ hello สวัสดีวันนี้เราอยู่หน้า Discord นะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด resource pack นะฮะ เพื่อนผมแม่งนี่อะไรวะ เพื่อนผมมัน ลงไม่ได้นะครับ มันลงไม่เป็นก็มันบอกผมว่าสอนลงหน่อยสอนลงหน่อยผมก็ไม่สอนมันครับ ผมจะสอนลง YouTube เอานี่แหละครับเพื่อแบบคนที่มันไม่รู้ด้วยกำลังจะเล่น Minecraft แล้วอยากลง resource pack ก็ผมจะบอกวิธีไปเลยนะครับ กดเข้ามาที่ Google Chrome หรือไม่คุณก็ใช้หรือว่าคุณใช้ตัว Opera ก็กดได้ ใช้ตัว Microsoft Edge ก็ใช้ได้นะครับ พิมพ์ไปเลยคำว่า resource pack คุณเล่นเวอร์ชันอะไร คุณกดต่อคำท้ายด้วย 1 จุดอะไรก็ว่าไปแต่ผมเล่น 1.8.9 นะครับ อย่างนี้ใช่ไหม ก็ สมมติผมโอ้ย256ไม่เอา สมมติว่า ผมจะเอา อันนี้แล้วกัน อันนี้ใช่ไหมสมมติผมจะเอาอันนี้ โอ้ มันอันนี้ก็จะบอกแพ็กอยู่นะครับ ผมก็เอามาจากยูทูบเบอร์คนอื่นนี่แหละ ก็นี่นะครับ บางคนเขา ไม่รู้นะว่ามันโหลดตรงไหน เนี่ยอย่างเช่นคนเนี้ยเขาติดไว้ตรงก็คือตัว RS นะครับ ก็คือ Resource Pack ที่ย่อมาจากคำว่า Resource Pack ก็ให้คลิกเข้าไปตรงลิงก์ตรงนี้เลย มันจะขึ้นตรงนี้กดดาวน์โหลด ถ้ามันขึ้นอันเนี้ยช่างแม่งมัน เลือกตัว ไฟล์ที่เราจะดาวน์โหลดนะครับว่าดาวน์โหลดตรงไหน แล้วกดตรง save ไป เราเก็บตัวดาวน์โหลดตรงไหน อันนี้คลิกมา มันจะเป็นขึ้น2แท็บ เป็นอันนี้แล้วก็กดปิดไอ้หาอันนี้ไป จากนั้นเรามาตรงนี้ มันจะมีแค่นี้ใช่ไหม ก็หมดแล้ว ก็จากนั้นเดี๋ยว ส่วนสมมติไปกดในเว็บเนี้ย Minecraft 6ก็ได้อะ แม่งไม่มีเป็นก็อีก Dark Aurora เพื่อ Simple Graphic Resource อ่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะ เป็นเว็บนะ คลิกเข้ามา Minecraft 6อ๋อ Minecraft อันนั้นแหละจำไม่ละ คุณก็แค่ กดเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ลงมา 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 มา มา มาเรื่อยๆ จะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่นะครับ Minecraft 1.89 ถึง 1.14 เขาจะบอกว่าเราเล่นได้ถึงเวอร์ชันไหน ถ้ามันขึ้น 1.8.9 ถึง 1.14 เราก็จะสามารถ 1.8.9 ขึ้นไปถึง 1.14 นะครับ ซึ่งถ้าคุณเล่น 1.15 มันจะมีอัปเดตพวก อะไรอะจำไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็น 1.6 จะอัปเดตพวก Nether ใช่ปะคุณก็แค่ มันจะแค่ ไม่เปลี่ยนตัว Nether เพราะเราไม่ได้เอา เพราะตัว resource เนี่ยมันรับฟอร์ดแค่ 1.8.9 ถึง 1.14 ซึ่ง Nether จะไม่มีนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นภาพ preview ว่าเป็นยังไง ยังไง ยังไง ก็กดดาวน์โหลดไปตรงนี้นะครับ มันก็จะมาหน้านี้ Crystal V2 ไม่รู้ว่าเว็บนี้แม่ง ไอเนี่ย ผมเข้าไปผมต้องกดไอ้นี่หรือเปล่า รอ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 อย่าเลยขอร้อง เนี่ยอีกแล้วไม่โหลด โอเค จบแค่นี้แหละ จากนั้นเราโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้แบบผลอะเหมือน MediaFire เนี่ยอ่ะโหลดเสร็จปุ๊บตรงนี้อ่ะกดแสดงในโฟลเดอร์เลย คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ ลูกศรเนี่ยก็แสดงในโฟลเดอร์ขึ้นมา ตัวนี้เราไม่ใช้เราก็ปิดไปเลย แล้วตรงเนี้ย เราไม่ต้องแตกไฟล์นะ ไม่ต้องแตกไฟล์มัน กดตัว Windows ให้มันให้ไอตัวเนี้ย กดตัว Windows แล้วก็กดตัว R นี่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คุณพิมพ์ว่าเปอร์เซ็นต์ app data แล้วก็เปอร์เซ็นต์กด enter เลยนะครับ กดคำว่า .minecraft นะครับ เลื่อนลงมาคำว่า resource pack นี่นะฮะ อยู่ตรงนี้ คลิกดิ ตรงนี้นะครับ resource pack ตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไป เราโหลดไว้ใน desktop มันก็จะอยู่หน้า desktop นี้ไว้ให้นะครับ เราก็คลิกจากหน้า desktop เนี่ย ลากเข้าไป อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วก็แค่คลิกตรงโฟลเดอร์ดาวน์โหลด ลากเข้าไปตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป นี่เลยนะครับ คลิกขวารีเซ็ตไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ แล้วก็เปิด Minecraft ผมเล่น 1.8.9 นะ ตัวเกม Forge ติดตั้ง shader อะไรพวกนี้ก็ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีก ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ซะ ถ้าไม่อยาก ก็บอกไม่ต้องก็ได้อะไรก็ได้ ถ้าอยากให้ทำสอนลง mod สอนลง shader ก็บอกก็ได้นะครับ มันจะรัดที่สุดมั้ง ถ้าลง shader ผมทำควบกับลงตัว mod เลย เพราะว่ามันต้องใช้คู่กันนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็ตัวนี้ ก็รอ รอ อ่ะเสร็จละ กด Option Resource Pack เลื่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ อยู่นี่ แพ็คที่เราโหลดมา ปุ๊บ แล้วนี้ก็ done ก็รอนะครับ เราเล่นตัวเกมธรรมดาในการลงก็ได้นะครับ มันไม่เป็นไร ก็กด done ไป test ไม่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 ผิดอันนี้โว้ผิดโว เปิดมาแม่งอุบาทเกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะผมจะเข้าใน map resource แล้วกัน อู bug bug อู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  bug bug อู bug bug เออหายละ ก็นี่นะครับ จะเป็น ตัว resource pack นะครับ นี่คือลงไฟ ไฟจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะ นี่จะเป็นนี้ ตัว particle ไฟตอนที่เราติดก็เป็นอย่างนี้ อันนี้คือบล็อก coal นี่คือน้ำตอนอยู่ในน้ำเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ น้ำก็จะใสอย่างนี้ อันนี้คือตัวใบไม้ texture ใบไม้ก็จะเป็นแบบ default นะฮะ ผมก็ปรับให้มันเป็นแบบโปร่งใสนะ ก็ไม่เกี่ยวหรอก เปลี่ยนแค่ตัว texture ใบไม้นะครับ ที่มันเกี่ยว ก็คือต้องดูจาก texture ใบไม้ อันนี้มันไม่เปลี่ยน texture ใบไม้ให้นะฮะ ก็ประมาณนี้ ตัวกล้องเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกับเป็น default เลย ตัว enchant ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน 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 นี่คือตัวอาวุธข้างบนเป็นเพชรนะครับ เพชรก็จะเปลี่ยนสี เปลี่ยน texture เหล็กหินอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปหมดครับ โมเดลก็จะเปลี่ยนไปด้วย ตัวนี้เป็นตัวพวก Apple อะไรพวกนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ Apple อาหารเนื้อหมูอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วย นี่ก็คือดาบ ดาบเพชร ดาบเหล็ก ดาบหิน ดาบทอง ดาบไม้ นี่เป็นไฟของไฟแช็กนะฮะ ก็คือสีเดียวกับ particle ที่เราโดนครับ นี่ก็คือไอ้ตัวนี้ Ender Pearl ถังลาวาถังน้ำไฟแช็กเมื่อกี้นะครับ นี่เป็นพวกแร่เพชรนะครับ นี่ก็คือดาบนั่นเอง นี่คือดาบนะครับ ดาบไม้ ดาบทอง ดาบ stone ดาบเหล็ก ดาบเพชร ดาบเพชรก็จะเปลี่ยนสีนะครับ resource นี้นะสำหรับ resource นี้มันจะไม่เกี่ยวกัน อันนี้ก็เป็นตัว fishing rod นะครับ เบ็ดตกปลานั่นเอง นี่ตัวด้านหน้าเบ็ดก็จะเปลี่ยนไปโมเดลเบ็ดก็จะเปลี่ยนไป นี่ก็คือธนู particle ออกเป็นแบบเหมือนสี rainbow อะแบบเปลี่ยนสีเรื่อยๆประมาณนั้นเออเปลี่ยนสีเรื่อยๆ นี่ก็เป็น นี่ครับ particle ในการปายา particle ในแบบ แล้วอะไรอ่ะ เออ ประมาณนั้นอะ particle ปายาพวกเนี้ย มันจะเป็นรูปตัว x อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นตัว survival ตัวตรงนี้คือตัวหลอดอาหารจะเป็นอย่างนี้ What the heck นี่เป็นตัวหัวใจนะฮะ ก็วันนั้นเลย นี่จะเป็นตัวโมเดลเกาะ จะเป็นอย่างนี้ ตอน enchant ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย สวยดี สวยดี resource นี่สวยดี นี่ก็หนังโซ่ทองเหล็กตัวเพชรนะครับ แล้วก็มีตัวที่ enchant คลิกไป นี่คือแร่ lapis coal บวกกับบล็อกด้วยนะ coal ไอเจ้าทอง เพชร เพชรจะแยกให้ออกนะ เพชรสีจะออกม่วงๆนะครับ emerald redstone แล้วก็เหล็ก อันนี้ก็รถไฟ รางรถไฟก็จะเปลี่ยนไป หินก็จะเปลี่ยน cobblestone จะเปลี่ยน carpet ไม่น่าเปลี่ยนแต่ไม้หญ้าเปลี่ยน หญ้านี้ก็สูง อันนี้คือน้ำ ตรงนี้ก็คือน้ำนะครับ แบบดูเป็นธรรมชาติ nether natural ทำไม nether บล็อกควอตที่ยังเป็น แร่ยังไม่เอาไปเผานะครับเฮ้ยจะไม่ได้ขุดไม่เป็นอย่างนี้แหละ นี่คือบล็อก quartz netherrack ตรงนี้จะเป็น obsidian obsidian ก็เป็น texture เอ้ยชิบหายไม่เงย เชี่ยละ ไม่น่าเข้าเลยหู โหลดนาน นี่ไงกลับแม่งเลย glowstone Soul sand เหมือนเดิม แล้วก็บล็อกคอร์สก็น่าจะเหมือนเดิมป่าวะ บล็อกคอร์สก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น particle ของ ตัวประตูนรกนะฮะ particle ของมัน นี่ก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ก็กดปุ่มกับ ตัวนี้คือ particle กด <gasps> ผิดแม่งเลยโว้ย กดว่างตรงไหนวะ นี่นะตีแม่งเลย ชิบหายกดผิดขอโทษ เชี่ยมึงไม่ตายวะ โอ้โหแม่งเละเลย อะไรวันนี้อ่ะ เอาล่ะเราทำแบบเขาพังแล้วช่างมันเถอะ มา particle นะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้ particle ของ sharpness นะฮะจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้า particle ของการกระโดดคลิคลิคลิจะออกแบบสีเทาๆอ่ะไอสีครีมครีมครีมอ่ะเห็นปะ ประมาณนั้นนะครับ โอ้ยเครียดว่ะ <laughs> แม่งกดไปหลายรอบแล้วต่อไปเป็นท้องฟ้า ท้องฟ้าตอนคืน ท้องฟ้าตอน กลางวันเพราะ ต่อไปก็เป็นตอนเช้านะครับ resource pack นี้ ก็โอเค resource นี้ก็หมดละไม่มีอะไรละนี่คือวิธีการลงทั้งหมดนะครับ จริงๆแม่งง่ายมาก จริงนะแม่งโคตรง่ายอ่ะ ก็นั่นแหละเพื่อนผมไอแชมป์ลงเป็น เป็นหมดน่าจะเป็นหมดแล้วมั้ง ก็มันมีเพื่อนผมที่เล่นอ่ะมันลงไม่เป็นผมก็มาทำงี้แล้วกัน เฮ้ย what โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมแล้วกัน เรากดแค่ Windows R % data Enter กดตรง .minecraft กดตรง resource pack ตรงนี้ฮะเลื่อนลงมาจะมีคำว่า resource pack ก็ให้ลากโฟลเดอร์ที่เราโหลดไว้แล้วว่าเราเก็บไว้ไหนสมมติเราเก็บไว้ใน picture โอ้กดไปตรงไฟล์ picture ก็หาให้เจอนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน หรือถ้าหาไม่เจอก็กดดาวน์โหลดไอ้อันนั้นใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับไม่เป็นไร แล้วเราก็ยัดอะคลิกซ้ายค้างยัดเข้ามาตรงพื้นที่ว่างประมาณตรงนี้ก็ได้นะฮะถ้าโฟลเดอร์มันเยอะอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ก็กดปิดได้เลย แล้วก็เข้าเกม Minecraft มา นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ Resource Pack มันไม่ต้องแยกเวอร์ชันนะ คุณสามารถสมมติผมลงของ 1.1.9 แล้ว Resource Pack อ่ะ มันเป็นหุย what the heck เป็น what เอ้ยผมไม่ได้ลง mod อันนั้นมานี่หว่า Resource Pack มัน อันนี้มันเป็น 1.16 ใช่ป่ะ เราใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะพวกแบบ มันมี Nether เป็น biome Nether แล้วพวกนี้ใช่ไหมอ่ะมันจะไม่เปลี่ยนให้นะครับ เพราะ 1.9 มันไม่มีนั่นเอง แล้วก็อาจจะบั๊กอะไรเล็กน้อยพวกนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถโหลดแล้วเอามาใส่ได้เลย ไม่มีปัญหา โอเค เฮ้ยเพิ่งรู้มันเป็นอย่างนี้ ก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ mod กับ shader เดี๋ยวผมจะสอนลงในคลิปหน้านะครับ ก็ นั่นแหละ ก็บอกด้วยแล้วกันว่าถ้าอยากให้สอนก็สอนซะบอก เฮ้ยสอนลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น หรือใครที่ยังลงไม่เป็นก็ แบบใครที่ยังงงๆอยู่ก็กดดูซ้ำวนไปวนมาก็ได้นะครับ นี่คือ particle อันอื่น นี่คือของพิษนะฮะยาพิษ เป็นม้วนๆงี้ strength ก็จะเป็นม้วนๆเหมือนกัน เว้นยา splash heal จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะเปลี่ยนแค่ยา heal แค่นั้นแหละ โอเค ที่เหลือจะเป็นแบบกลมๆอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ โมเดลยาก็จะเปลี่ยนไปด้วย ขวดยา โมเดลขวดยาก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ งานคลิปต่อไป คลิปต่อไปเป็นไร อาจจะเป็น Minecraft ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย แม่งเอ้ย ก็อาจจะเป็น Minecraft ก็ได้นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เป็นตัวเกมอะไร ก็อาจจะสอน ลง shader กับ mod นะครับ มันจะลงคู่กันอยู่แล้ว 2 ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยว่าจะให้ทำต่อหรือเปล่า หรือเอาเป็นหรือว่าไม่ต้องทำ ก็ได้นะครับผมเอาแค่นั้นก็พอ เพราะเดี๋ยวผมจะสอนอีกเลย มันค่อนข้างงงอ่ะ คนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะ มันก็ค่อนข้างงงหน่อย ก็นั่นแหละ กดหาสักอันอ่ะ กดโหลด ไอหา resource pack ที่ถูกใจ กดโหลด กดตัว Windows แล้วก็ตัว R พิมพ์คำว่า %app data % กด enter คลิกเข้าไปโฟลเดอร์ .minecraft จากนั้น ให้คุณคลิกเข้าไปที่.minecraft เสร็จแล้ว กดเข้าไปที่ resource pack จากนั้นให้คุณไอ้นี่อีก กดคำว่า ตัวไฟล์อ่ะ กดตัวไฟล์ เพราะถ้าตอนแรกเรากด Windows R ใช่ปะ อ่ะไม่สิ Windows R Enter มาละ มันจะเป็นตรงนี้ใช่ปะให้คลิกขวาตรงเนี้ย ไม่ก็กด File Explorer แล้วเก็บไว้ใน Music ตรงนี้มันจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ เก็บไว้ในช่องวิดีโอ เก็บไว้ในช่อง Picture ก็เลื่อนหาเอา เก็บไว้ใน Local Drive C อันไหน Alpha Link อันนี้Program Files แต่แนะนำดาวน์โหลด เก็บไว้ตรงอันนี้นะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็ Desktop ตรงนี้นะครับ สองอย่างเนี้ยเก็บไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่งง ก็ผมเก็บไว้ในดาวน์โหลดก็คลิกดาวน์โหลด คลิกค้าง อันนี้คลิกลากเข้าไปใน ไอไฟล์นั่นอะ ไอเนี้ย dot minecraft resource pack ก็คลิกเข้าไป มันจะเป็นโฟลเดอร์มันต้องแตกไฟล์นะฮะ คลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ก็จะใส่ให้เรียบร้อย ถ้ามันจะมีอีกอันหนึ่งเผื่อทุกคนหลงนะครับ ตัวGoogle นี่เสร็จละก็ปิดไปเลย ตัว Google Drive นะครับGoogle Drive อยู่ไหนวะ Google Drive Google Drive อ่ะ Google Drive ถ้าสมมติมามันเป็นไฟล์แบบตระกูล Google Drive นะครับ คือแบบมันอยู่ใน Google Drive อย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นตัว RS Resource Pack ที่ผม ไอ้นี่ไว้นะครับ edit ไว้แบบ release อะเอามารีสีใหม่ ตีรีบล็อกในการทุบใหม่อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะ ผมก็จะเอามาแจก แต่ว่าผมสามารถแจกใน MediaFire ได้ ดังนั้นอันนี้ผมจะไม่ทำ ถ้าคุณโหลดอันนี้ใช่ไหม ไอ้เนี่ยโหลด อ่ะมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสมมตินะ กดมามันจะเป็นไฟล์อย่างเงี้ย ให้คุณกดตัวดาวน์โหลดตรงเนี้ย รูปเนี้ย กดดาวน์โหลดไป นี่ก็รอ อ่ะ ก็ขึ้นกดไปตรงดาวน์โหลด กด save เนี่ยก็รออ่ะ เพราะว่ากูเข้าเป็น Google Drive มันจะไม่บอกนะครับว่าเราโหลดไปได้กี่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่ามันก็จะโหลดได้เหมือนกัน แสดงในโฟลเดอร์ ไฟล์ไม่ต้องแตกนะครับ ลองคลิกรอบหนึ่ง ถ้ามันมีโฟลเดอร์ซ้อนอีกอันหนึ่งนะครับ ให้ลองคลิกทุกอันนะที่เราโหลดมา สมมติเฮ้ยผมแตกไฟล์ก่อน ผมกลัวว่าถ้าต้องแบบเผื่อคนไปแตกไฟล์เอา ก็ได้เหมือนกัน อ่ะสมมติผมคลิกมาใช่ป่ะ แล้วมันจะมี ตัวโฟลเดอร์เนี้ย ตัวเนี้ย เห็นไหม ข้างในจะเป็นแบบ ตัวโฟลเดอร์ชื่อ อันนี้เหมือนเดิม ชื่อเหมือนกันเลยนะ แต่ว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมมติผมเอาเข้าไป จำลองนะ มันจะเป็นตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย มันจะมีอีกอันนึง แล้วตัวเนี้ยพอเรากดเข้าไปอะตัว asset pack data pack มันจะไม่มีเลยนะครับ มันจะไม่มีขึ้นเลย มันจะเป็นแค่แฟ้มเปล่าๆแค่เป็นชื่อ แล้วเนี้ยก็จะเป็นแฟ้มจริงของมันนะครับ ให้เราลากตัวแฟ้มจริงออกมา แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันก็จะไม่มีอะไรเลย ให้เรากดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่แตกไฟล์แล้วก็ใช้แตกไฟล์ไปแล้วกันก็ Windows R กดใช้ Data Enter Minecraft Resource Pack กดคลิกซ้ายลากเข้าไป ส่วนไอตัวแฟ้มเปล่าอันนั้นก็คือทิ้งไปเลยนะครับ มันจะเป็นอยู่ไหนวะ นี่อันนี้นะครับ มันจะเป็นตัวนี้ตัวจริงของมัน เพราะไม่งั้นเวลาเราเข้าไปมันจะไม่ขึ้นนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ปิด Minecraft นะ เดี๋ยวผมให้ดู กด Enter Resource แม่งเอ้ยหาแป๊บ F F F ขึ้นไหมนะ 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 ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะขึ้นนะ ขึ้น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 นี่ อันนี้นะครับ ไอ้เจ้านี่ มันก็จะเปลี่ยนจากไอ้ตัวนี้เหมือนกัน มันจะเปลี่ยนกันนะครับ ก็นี่แหละ มันจะเปลี่ยนกัน ดังนั้นดูให้ดีๆนะ มาปุ๊บ แตกไฟล์ก่อนก็ได้ ถ้าคุณโหลดมาจากไอตัวเนี้ย Google Drive ให้แตกไฟล์ก่อน แล้วก็ลองกด double click เข้าไปว่ามันมีหรือเปล่า ถ้ามันมีให้คุณกดแยกไฟล์มันก่อนนะ อันนี้ก็เป็นอีก resource pack หนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นอย่างนี้ ไฟ item แร่อะไรพวกนี้นะครับ ดาบ อันนี้พวกนี้นะครับ fishing rod เปลี่ยน นี่เปลี่ยน healing ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือหน้า inventory ของเรา hunger หัวใจนะครับ โมเดลเกาะก็จะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้เธอไม่ต้องมาดูหรอก particle ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ sky ท้องฟ้าของ resource นี้จะมีแค่ตอนกลางคืนมั้งเท่าที่ผมรู้เท่าที่จำได้นะตอนกลางคืนกับมันเหมือนกับเพิ่มแค่ดาวอะประมาณนั้นเออส่วนตอนเช้าก็จะเป็นแบบปกติเลย ประมาณนี้ครับ ก็นี่ก็เปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนใบไม้เหมือนทำให้เข้มขึ้น ไม่ก็ใสขึ้น ไฟในการโดนก็จะไฟเตี้ยเหมือนเดิมครับ มันจะได้ไม่บังวิทยาเขาเรียกว่า เออ นั่นแหละ จะไม่บังการมองเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาการลง Resource Pack ก็ดูให้ดีๆล่ะ ถ้าไปโหลดของตัว Google Drive นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กดโหลดจาก Google Drive แตกไฟล์ แล้วลองกดดับเบิลคลิกตัวไฟล์ที่เราแตกออกมาดู ว่ามีโฟลเดอร์ซ้อนไหมถ้ามีให้ลากออกมาแล้วทิ้ง ลบทิ้งตัวโฟลเดอร์ที่เราไม่ได้แยกออกไปอะโฟลเดอร์ เปล่าอ่ะ จะกลายเป็นโฟลเดอร์เปล่า ให้ทิ้งลบไอตัวนั้นทิ้งไปเลย แล้วก็ Windows R %app data % กด enter ไม่ก็กดโอเค แล้วก็คลิกไว้ว่า .minecraft จากนั้นให้คุณคลิกคำว่า resource pack นะครับผม หลังจากนี้ ก็ได้จะทำเป็นกันแล้ว มันง่ายใช่ไหมล่ะ ใช่ มันง่ายมากมากเลย ไม่โคตรง่าย เอาละเอาละ ได้เวลาไปแล้วนะ ได้เวลาจากไปแล้ว เฮ้ holiday สุดยอดไปเลย วู้เจอกันคลิปต่อไป ถ้าอยากให้ทำคลิปของวิธีลง shader กับ mod นะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้ ประมาณนั้น แต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะ ถ้าไม่รู้ก็นะ คอมเมนต์บอกซะ ฉันจะทำให้แกดูเอง โอเค เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บ